นักชกไทย ขยับมาโอ้ถีบครับเอาถีบยอดหน้าเอาสับขาดอกนี่โอ้โหพุ่งเหลาครับ สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์คลิปนี้เป็นการรวมฮิตนะครับห้าไฟเด็ดที่พิสูจน์ได้เห็นว่ามวยเขมรขาดแคลเซียมอย่างไม่น่าให้อภัย ติดตามรับชมครับเราจะได้คำตอบว่าทำไมเราเรียกมวยเขมรว่ามวยกระดูกยุง และอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับหรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เขมรนะครับ กิ่งซางเล็ก พี เค แสนชัยเจอกับเฮงวีสนานักชกเจ้าบ้านนะครับชกในพิกัด หกสิบ กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับนี่มาถึงนี่ยิ้มหวานเจี๊ยบมาเลยนะครับน้องดิงเกอร์ อ่ะกรรมการสับมือชกครับยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับขยับเดินเข้าหาครับน้ำเงินนี่นักมวยไทยนะกิ่งซางเล็กนะขยับเดินเข้าหาครับจี้เกี่ยวเกี่ยวแล้วยังไงต่อลากมาลากมาแล้วสับขาสับอีกทีนึงครับแม่พยายามจะคืนด้วยซ้ายครับขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทยขยับมาโอ้ถีบครับเอาถีบยอดหน้าเอาสับขาดอกนี่โอ้โหพุ่งเหลาครับสามทีรู้เรื่องโอ้โหนี่นอนบิดนอนบิดไม่ต้องนับแล้วบองบองไม่ต้องนับแล้วขากูหักแล้วบอง บองไม่ต้องนับแล้วขากูหักแล้วพอเหอะพอเหอะเรียกรถพยาบาลมา เรียบร้อยครับสามทีรู้เรื่องครับพี่น้อง นี่ครับจังหวะภาพช้าครับโอ้โหถีบถีบปลายจมูกนะข้างไหนมึงถีบเก็บไว้เดี๋ยวกูล่อข้างอื่นเออซ้ายมึงถีบใช่ไหมกูหักข้างขวาเนี่ยแหละ โอ้นี่ครับจังหวะนะครับ ถีบครับแล้วก็จังหวะสองนี่ถีบบริเวณ ยอดหน้าของนักชกไทยครับโอ้โหนี่นี่กิ่งซางเล็กนี่แกแกสับขาแล้วครับหักเข้าให้ครับดอกนี้ครับพุ่งเหลาครับโอ้โหท่าลงนี่สวยงามจริงๆครับ โอ้โห นี่นี่พับเพียบเรียบร้อยเรียบร้อยครับนักชกไทยครับกิ่งซางเล็กยกแรกเท่านั้นเองครับไม่ถึงสามสิบวินาทีหักขาทางด้านของเฮงวีสนาแบบหวานเจี๊ยบจริงๆครับคู่ที่สองครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับที่เขมร ซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับหรือ แสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไก่แม่เกือบลืมชื่อนะเจอกับลีจำเริญคนนี้ชกในพิกัดหกสิบกิโลกรัมกำหนดห้ายกครับนี่นี่มาแล้วครับ ขยับเดินเข้าหาครับซ้ายมงคลโอ้เดินเดินบทอย่างต่อเนื่องสับด้วยศอกครับขยับซ้ายไปหนึ่งดอก ลีจำเริญเดินบ้างครับอ่ะโดนซ้ายอีกดอกครับ เดินครับยิงด้วยหมัดแล้วโดนซ้ายครับพยายามจะมีซ้ายเหมือนกันกับเขาครับลีจำเริญแต่ซ้ายมงคลบอกกูชื่อซ้ายมงคลต้องมาทางซ้ายขวามีไว้ยืนขวามีไว้ยืนซ้ายมีไว้เตะเออ ขยับเดินบุกอย่างต่อเนื่องครับซ้ายครับทางด้านลีจำเริญก็พยายามที่จะโต้เหมือนกันครับอาจังหวะนี้เอ้า เอาเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับกรรมการนับเลยครับโอ้โห แม่นี่ยืนกอดเชือกเลยนะ โอ้เจ็บบอกบอกเจ็บขวาเจ็บข้างขวาครับโอ้ข้างขวานี่มันใช้งานเลยนะบองนะ โอ้แต่แต่ยังเจ็บไม่พอครับขอลุยต่อยังไม่หักยังไม่หักเว้ยเสียมเข้ามาเสียม พยายามขยับเดินเข้าหาครับทางด้านนักชกไทยครับถีบครับถีบไม่ให้ซ้ายมงคลนี่เดินเข้าถึงตัวครับซ้ายมงคลไม่สนครับยิงด้วยหมัดครับ โต้ด้วยหมัดอีกทีครับทางด้านของลีจำเริญครับซ้ายมงคลแย่หมัดไปแย่หมัดแล้วขยับครับหาจังหวะออกอาวุธครับไม่ยังไม่มีจังหวะครับ ทางด้านของอู้ซ้ายไปดอกนี้เรียบร้อยครับลงเลยครับลงเลยครับโอ้โหกรรมการนับครับ เอาไงดีบองหักหรือยังหักหรือยังโอ้โห นับครับแม่กรรมการกรรมการว่ายังไงกรรมการมีบิ้วด้วยนะพยายามบิ้วด้วยนะไม่ไหวครับโอ้โหหักแล้วครับงานนี้หักจริงๆครับเรียบร้อยครับโอ้โห แม้แล้วซ้ายมงคลนี่ก็เตะซ้ายไม่สนหน้าอินหน้าพรมเลยครับแล้วเรียบร้อยครับซ้ายมงคลครับเป็นฝ่ายเตะซ้ายเอาชนะน็อกไปนี่นี่เดี๋ยวดูตอนท้ายเดี๋ยวดูตอนท้ายหักจริงไม่ติงนังนะนี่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 หักจริงๆเสียมันโหดจริงๆแต่สมวยเขมรเนี่ยหักเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวดูมวยคู่ที่สามกันต่อครับนี่นี่นี่หักนะไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะหักจริงๆเออ ต่อกันที่คู่ที่สามครับเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับที่กัมพูชา เกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้เจอกับเหวงหวงจีวงคู่นี้ชกในพิกัด หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมกำหนดห้ายกครับแม่คู่นี้นี่นี่มาถึงนี่น้องลิงเกอร์ครับ ชูป้ายบอกสี่ยกเลยนะเออเพราะสามยกแรกนี่ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะเออเราตัดมาที่ไฮไลท์ยกที่สี่เลยกรรมการให้สัญญาณ เกียมเกียมอ่าพร้อมลุยพร้อมลุย นักชกไทยนะครับมุมน้ำเงินนะครับเกียรติเพชรส่วนอาหารปีกไม้น้ำเงิน ส่วนมุมแดงนะครับเหวงหวงจีวงครับนักชกกัมพูชาเจ้าว่านครับ ขยับเดินเข้าหาครับโยกรอจังหวะอยู่ซ้ายไปหนึ่งทีครับเตะอัดไปที่บริเวณท่อนแขนของนักชกกัมพูชาครับเหวงครับทีบครับ โยกหาจังหวะอยู่แม่ชิงจังหวะก็โอ้ยซ้ายไปอีกทีครับแม่แต่ดอกนี้นี่อาจจะแม่โดนไม่เต็มอ่ะโดนไม่เต็มอ่ะ ยังขยับเดินเข้าหาครับเกียรติเพชรนี่ระดับอดีตแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินนะขวาถีบครับขยับเดินเข้าหาจิ้มเลยหมัดลัดใต้ปีกครับกรรมการเห็นแล้ว ก็แยกครับลากทั้งคู่มากลางเวทีครับอ่ะลุยกันใหม่บองกลางเวทีมันจะได้ทำอะไรกันถนัดถนัดหน่อยครับขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทย ขยับหาจังหวะอยู่ครับจะออกอาวุธครับเตะขาครับนักชกไทยไม่สนครับสะโอ้โหหันขาหันเรียบร้อยครับโอ้โหดอกนี้ครับแขนห้อยแขนห้อยครับโอ้กรรมการนับครับแขนห้อยกรรมการนับไปนับไปเรื่อยๆนะมีบิวด้วยนะสู้ไหมบองสู้ไหมสู้อะไรล่ะแขนกูหักเนี่ยมึงไม่เห็นอีกเหรอกูจะตุยหรือเปล่าเนี่ยถ้ากูไม่สู้ต่อเนี่ยเรียบร้อยครับโอ้โหเหวง เหวงครับโอ้โหโดนโดนเตะอัดดอกนี้ครับบริเวณท่อนแขนขวาครับเตะอัดข้อศอกครับมันจี๊ดอ่ะมันจี๊ดขึ้นสมองอ่ะเออนี่นี่พอโดนปุ๊บจี๊ดปั๊บนี่แกโอ้โหแกแกงอตัวเลยอ่ะแข้งซ้ายของนักชกไทยครับเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้ครับหัวทางด้านเหวงวงจีวงครับพ่ายน็อกไปในยกที่สี่เท่านั้นเองครับ อ่ะต่อที่คู่ที่สี่ครับเมื่อ สิบห้า เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่กัมพูชาครับซัมมี่บัญชาเมฆนักชกไทยครับเจอกับเชิงละไวนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับคู่นี้นะครับชกในพิกัด เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ รายการนี้ที่เขมรนะนี่นี่นักชกไทยเตี้ยสั้นกว่าทางด้านนักมวยเขมรนะขยับเดินเข้าหาครับ เตะไปที่บริเวณแม่ขาหน้าครับซ้ายหน้าของเชิงละอ้าวโดนหมัดโดนหมัดโอ้โหนอนนอนแม่นอนนี่คอพาดเชือกเลยนะโอ้โหแซมมี่ โอ้โหเหมือน เหมือนจะไม่ลุกเลยนะ โอ้พยายามลุกครับแซมมี่ครับโอ้โหโดนหนักมากๆครับ โอ้โหกรรมการ กรรมการสับลุยกันใหม่ครับมาตามเสิร์ฟครับเชิงละไวตามเสิร์ฟตามเป็นชุดครับพยายามเสิร์ฟสวนด้วยหมัดครับ นักชกไทยขยับ บวกหมัดกันยิงด้วยหมัดครับเตะขาครับจังหวะนี้แม่พยายามจะตามปิดเกมให้ได้ครับเชิงละไวโดนเตะขาสะดุ้งสะดุ้งโดนหมัดฮุกกรรมการขวางนับเลยครับโอ้โห ต่างฝ่ายต่างโดนนับกันไปแล้วครับโอ้โหเชิงละไวนี่กำลังตามเสิร์ฟนี่ไม่พอใจไม่พอใจกรรมการนับได้ยังไงนับบองได้ยังไงเนี่ยอ่ะลุยกันต่อครับคนละนับแล้วครับ ขยับเดินเข้าหาแลกอาวุธครับตอนนี้ครับโอ้โดนเตะขาทำท่าไม่ดีครับเชิงละไวเชิงละไวมีสะดุ้งครับเตะขาคืนครับแหมเขาไม่เขาไม่เป็นไรโอ้เตะก้านคอครับโอ้เมาครับอาการไม่ดีตามเสิร์ฟอีกกรรมการกรรมการเบรกครับ โอ้นับที่สองมาแล้วครับ โอ้โหโดนนับที่สองแล้วครับสำหรับทางด้านแซมมี่บัญชาเมฆครับโอ้โดนก้านคอครับ แข้งขวาครับ โอ้โดนจนเมาครับไม่ล่วงไม่หล่นก็จริงครับแต่อาการมันออกครับกรรมการแกตาไวนะโอ้โหนี่หมดยกพอดีครับ โอ้โห ยกนี้ครับเรียกว่านักชกไทยโดนไปสองนับครับเขมรโดนโดนคืนไปนับเดียวนะโดนเตะเจาะยางไปครับยิงด้วยหมัดครับ ขยับเดินเข้าหา เฉิงละไวเฉิงละไวว่ายังไงครับแย่หมัดไปสับด้วยศอกนักชกไทยเดินครับเดินแล้วถีบครับถีบแล้วหาจังหวะครับยิงด้วยหมัดครับ ขยับไปต่อยางครับแม่โดนโดนอะตบฮุกครับแม่ฮุกซ้ายดอกนี้ครับก้นจำเบ้าเลยทีเดียวครับเชิงละไวครับนับที่สองอนอนพิงเชือกนั่งพิงเชือกครับเอาว่ายังไงไม่พยายามจะลุกครับเชิงละไวครับโอ้โห จัดเป็นคู่ที่เรียกว่าแย่งกันตายเลยนะโอ้โหขยับเดินเข้าหาครับ ขยับมาหาจังหวะอยู่ครับแหมไม่รีบเลยนะครับทางด้านของซัมมี่ครับไม่รีบครับอย่าได้หมัดสับด้วยขาครับสับไปเทียเรียบร้อยครับลงครับนอนอาซ่าครับ โอ้โหนอนนอนแบบแพ้หลาดูดูเทียโก้เทียโก้หัวแบ่งเก้าหัวครับแม่บองมึงต่อยได้ส้วมจริงๆเลยนะบองนะโอ้โห แม่เทียโก้ครับเกาหัวเลยครับโอ้โหอุตส่าห์ลงทุนมาเป็นพี่เลี้ยงครับเรียบร้อยครับได้นับก่อนเลยนะโอ้แต่พอโดนสวนคืนนี่ทาดมวยโอ้โหนี่ดองนี้ดองนี้พอโดนเตะขาปุ๊บนี่แกโอ้โหแกแกร้องร้องโอดร้องโอยเลยโอ้โห นี่นี่นี่คารวะห้องเต้หัวปักพื้นเลยนะครับเชิงละไว โอ้พยายามที่จะ นี่ครับโอ้โหลงจริงครับเรียบร้อยครับได้นับก่อนด้วยนะ โอ้แล้วนับแรกของเชิงละไวครับแม่แซมมี่เหมือนทำท่าจะไม่ลุกด้วยเอาเรียบร้อยครับแซมมี่ครับพลิกนรกแตกครับน็อกทางด้านเชิงละไวแบบโอ้โหเล้าใจจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายกันต่อครับว่าจะเป็นแบบไหนครับต่อกันที่คู่สุดท้ายนะครับเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่เขมรนะเออ นักชกไทยครับพยัคฆ์ดำสอสกุลนนท์ครับไฟนี้เจอกับยุทธยักษ์กิวครับหรือบองยุทธนะครับโอ้บองยุทธมาแล้วนะนี่นักชกขวัญใจช่องเรานะและนี่ก็ขวัญใจเหมือนกันไม่แพ้กันนะไม่ใช่ไม่เหมือนกันไม่แพ้กันนะโอ้โหดูยิ้มดูน้องยิ้มเนี่ยโอ้โห โลกทั้งใบสว่างสดใสจริงๆวันนี้ชกในพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมกำหนดห้ายกครับ น้ำเงินนักชกไทยนะครับพยัคฆ์ดำสอสกุลนนท์ส่วนมุมแดงครับมาโอ้โดนถีบมาถีบก่อนเลยถีบบองเขาก่อนเลยบองยุทธโอ้โห นี่ครับยุทธยักษ์กิวครับมุมแดงขยับเดินเข้าหากดดันครับโอ้โดนเตะเจาะยางไม่เท่าไหร่เสียมึงเตะมาไม่เท่าไหร่มึงเตะมาอีกเออนี่นี่บองยุทธโดนนี่เดินเดินคูเดินจี้ครับนักชกไทยพยายามถีบครับเตะเจาะยางไปไม่เท่าไหร่ขยับขยับจะเสิร์ฟโอ้โหบอง โอ้ดูแกชกไปยิ้มไปนะมีความสุขจริงๆนะบองยุทธนะ ทีมครับนักชกไทยยังเน้นจังหวะฝีมือโอ้จังหวะนี้ครับ แข้งซ้ายสูงครับแต่โดนทางด้านของยุทธยักษ์กิวครับเตะตัดล่างล้มลงไปครับ อย่างเดินครับยุทธยักษ์กิว ขยับเดินเข้าหาเตะเจาะยางไปอ่ามีหยอกนี่นี่นี่มีโยกมีโยกมีหลอกล่อเนี่ยโอ้โหบองยุทธนี่ลีลาบองนี่แม่ไม่ธรรมดาจริงๆครับขยับเดินเข้าหาครับบองยุทธโยกมาเตะไปที่บริเวณต้นขาของนักชกไทยครับ เอาคืนบ้างสิครับอ้าไม่เท่าไหร่เสียมึงเตะมาอีกเสียมึงเตะมาอีกนี่นี่โอ้ดึงหลบปุ๊บนี่แกมีผายมือด้วยนะ ผายมือเยื้อหยันนี่นะดูดูลีลาแกดูลีลาบองโอ้โห แค่ทรงผมนี่กินขาดแล้วบองเออโดนถีบล้มลงไปครับจังหวะล้มนี่แม่แกดูปุ๊กลุกจริงๆครับ ดูแล้วจำมั่มหน้าเอ็นดูครับขยับเดินเข้าหาครับบองยุทธยังเดินขู่ครับนี่นี่นี่ปล่อยการ์ดด้วยนะโอ้โหนักชกไทยชกไปต้องระวังตัวไปครับหาจังหวะรอดักสวนครับทางด้านของพยัคฆ์ดำครับ ขยับเดินเข้าหาบองยุทธถอยมาโอ้โหยิงหมัดขวาดอกนี้ครับกาวให้คอหลุดอ่ะโอ้โหขยับมาบองยุทธอ่ะโดนเตะต่อยางไปหนึ่งทีครับโดนผลักออกไปบองยุทธยังยิ้มอ่ะไม่เท่าไหร่อ่ะเสียมโอ้เสียมมีแค่นี้เหรอเสียม ตอนครับบองยุทธยังหาจังหวะเข้าทำครับเตะเจาะยางครับบริเวณอ้อโดนบ้างสิครับน่าโดนไปที่บริเวณต้นขาซ้ายครับ บองยุทธว่าไงอ่ะโดนซ้ายไปหนึ่งทีครับ ขยับเดินเข้าหาบองยุทธโยกโยกมาโยกมาอ่ะโดนอีกทีครับทีที่สามทีที่สี่เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับบองยุทธบองยุทธโอ้โหเสียงกูจะไม่มีอยู่แล้วโอ้โห แม่ยังกระสุนัขโดนรถทับขาบองยุทธโอ้โหเรียบร้อยครับบอง เอาไงดีบอง บองว่าไงบองใส่หน้าบองบอกว่าเขมรไม่มีสามสิบบาทรักษาทุกโรคกูพอแล้วกูพอแล้วโอ้โหเสียงจะหมดอยู่แล้วกูแม่เรียบร้อยครับบองยุทธครับโดนเจาะยางครับนี่นี่นี่โอ้ล้มพับเพียบเลยครับบองโอ้โห มาต้นต้นนี่มีผายมือเลยนะ โอ้โหท้ายท้ายเรียบร้อยครับบองกู นอนพับเพียบเรียบร้อยครับโอ้โห ก็ยังเป็นนักชกที่แฟนๆมวยครับชื่นชมอยู่ครับชื่นชอบกันอยู่นะครับสำหรับยุทธยักษ์กิวครับบองยุทธครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับไฟนี้ ขาเดี้ยงเลยครับ จบครับ นักชกไทยของเราครับพยัคฆ์ดำสอสกุลนนท์ครับเตะขาทางด้านบองยุทธครับยุทธยักษ์กิวเดี้ยงแพ้น็อกไปนะครับแล้วก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับห้าไฟมวยเขมรตำนานมวยกระดูกยุงครับประทับใจไฟไหนกันบ้างครับคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยครับรับประกันว่ามีมวยดีๆมวยที่มันดูแล้วหวานเจี๊ยบเนี่ยมีเยอะอย่างแน่นอนครับพี่น้องอย่าลืมติดตามกันนะครับพี่น้อง รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ